สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมรายการคุยไปทั่วครับสำหรับ อี พี นี้ครับเรามาคุยกับดาวตลกที่ฮิตฮอตอีกท่านหนึ่ง
<laughs>
ฮิตฮอตใครไม่รู้จักคนนี้ไปไม่ได้ครับ ชื่ออะไรครับ
น้องอ้นจงอางขาวครับผม
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
รู้จักอยู่แล้วนะอ้นจงอางขาว ก่อนที่จะถามเรื่องลิเก
ครับ
ถามประเด็นนี้ก่อนจงอางขาวนี่ชื่อยังไงมันยังไงฉายาเนี่ยอ้นจงอางขาวเนี่ย
อ่าบางคนบางบางคนถามตลอดเลยว่าทำไมถึงชื่อจงอางขาวทำไมถึงที่จริงแล้วผมผมต้องบอกว่าผมเล่นเป็นโกงเป็นอะไรมาก่อน
อืม
อ่าแล้วก็ค่อยมาเล่นเป็นตัวโจ๊กเป็นตัวตลกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วชื่อนพนันลูกบางหลวง
อืม อ๋อเคยเคยเคยได้ยินมีมีมีลิเกนามสกุลลูกบางหลวงกันหลายคน
อ่าใช่จริงๆปู่เป็นอ่านามสกุลปู่ครับปู่สายพินลูกบางหลวง
อืม
ปู่สายพินลูกบางหลวงเนี่ยคือเป็นลิเกในวัง
อืมครับ
อ่าปู่สายพินเนี่ยแล้วก็ แล้วก็มารุ่น รุ่นอารุ่นน้าอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าจิรศักดิ์บาเยพี่โต้ง
อืม
โต้งจิรศักดิ์บาเย
ครับ
นั่นแหละก็ถึงจะมารุ่นผมรุ่นพ่อแล้วก็มารุ่นผมเนี่ยจนมาใช้ลูกบางหลวงกันมาหมดเลย อ่าแล้ว
ตระกูลเราเป็นตระกูลลิเกเลยไหมเนี่ย
ใช่ตระกูลลิเกเลยครับ
โอ้โห
เป็นตระกูลลิเกมาตั้งแต่แรก
มีพี่น้องกี่คนพี่น้องกี่คน
พี่พี่น้องเจ็ดคน
โอ้โหลิเกทั้งหมดเจ็ดคนเลยไหม
อ่าพระเอกก็อันทุเรียนดำไง อันทุเรียนดำนี่ก็ก็น้อง
อืม ครับ
แล้วก็อุ้ยอุ้ยพานุพงศ์นี่ก็ก็
อ๋อรู้จักหรือรู้กบ
อ่าอยู่ลูกกบเสียงหวาน
อืมครับ
นะก็ก็น้องก็น้องแต่ก็แยกกันทำมาหากิน
อืมครับ
แยกกันแสดงลิเกอะไรเงี้ยก็
เดี๋ยว
ใช้ชื่อนั้นมาตลอดเลยนพนันลูกบางหลวงนพนันลูกบางหลวงจน
อืมครับ
จนมาวันหนึ่ง
ครับ
มันเหมือนมันเหมือนดวงดวงตกผมพูดแบบว่า อยู่ดีๆนะผมผมนอนฝัน ฝันว่า อ่าศาลเจ้าแม่งูจงอางเนี่ย
อืมครับ
เขามาเข้าฝันผม
ครับ
เขามาเข้าฝันผม แบบนอนอยู่แล้วก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องงูอะไรเลยนะ
อืมครับ
มามาฝันฝันว่าอยากดีขึ้นไหม
ครับ
เขาเลื้อยมาที่ที่เหมือนว่าที่ที่ห้องเราเลยนะแล้วก็มาเป็นปรากฏตัวเป็นผู้หญิง
อืม
ผมว่าอยาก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 ดีขึ้นไหมลูก
อืมครับ
อยากถ้าอยากดีอะตามมา ในในความฝันนะก็ตามมาผมก็
อืมครับ
เหมือนเดินตามไปอีกทีนึงไปโผล่ศาลพระรามสองอ่ะ
โอ้โหต้องจงอางขาวจงการจงแม่เจ้าแม่จงอางเลยเหรอ
โอ้โหขนลุก อ่านั่นแหละ
อืม
อ่าศาลพระรามสองไม่เคยคิดถึงเรื่องงูเลยนะตอนนั้น
อืม
อ่าไปโผล่ที่หน้าศาลพระรามสองพอในความฝันเหมือนว่าเขาอ่ะหันมาหาหาผมว่าบอกว่า เปลี่ยนชื่อสิลูก
อืม
ให้ชื่อเกี่ยวกับแม่เนี่ย เดี๋ยวดีขึ้นเอง
อืม เราเปลี่ยนเลยไหมหลังจากเปลี่ยนเป็น
ตอนแรกตอนแรกอย่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวดีขึ้นเองแล้วเขาก็หายเข้าไปในรูปปั้นเลย
อืมครับ
รูปปั้นอ่าพระรามสองที่นั่นหายเข้าไปปุ๊บ
ครับ
ผมตื่นผมก็คิดเรื่องจริงหรือเปล่าจะเป็นจริงเหรออะไรเงี้ย
อืม
พอดี อีกวันหนึ่งไปเล่น ไปเล่นอ่า
อืม ครับ
เขาวัดวัดเขาเขาดินนะตอนนั้นเรียกกันลูกกบเสียงหวานแต่เป็นตอนนั้นเป็นโกงอยู่
อืม
ไปเล่นวัดเขาดิน
ครับ
พอแต่งหน้าเป็นเลยมันเหมือนปวดเนื้อปวดตัวปวดอะไรแล้วก็เป็นอะไรนะเราไม่รู้หรอกว่างานที่เราเล่นเนี่ยเป็นศาสตร์งานศาลศาลงู
อืม อืมเราไม่รู้เรื่องงานเรื่องอะไรตรงนั้นเลย
อ่าเป็นศาลเจ้าแม่อ่าเจ้าเจ้าแม่สร้อยดอกหมากอยู่ไม่ไม่รู้เลยจนมาเดินไปเนี่ยเห็นโอ้โห
อืม ครับ อืม
ขนลุกพอขนลุกนึกขึ้นได้ไปเดียวว่าเออเมื่อสองวันเราฝันนี่
อืม
เราฝันว่ามีงูมาลองใช้ดู
ครับ
วันนั้นเลยเปลี่ยนเลย ออกไปฉากแรกเป็นโกงเปลี่ยนเลยผมเปลี่ยนเลยว่าประกาศชื่อเลยว่า
ประกาศหลังไมค์เปลี่ยนเลย
จาก ชื่อนพดลกลายเป็น น้องอ้นจงอางขาว
อืมครับหลังจากเปลี่ยนไปวันนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราเยอะไหม
ดีขึ้น เปลี่ยนเปลี่ยนเลยมันกลายเป็นเปลี่ยนไปเลยผมผมงงเลยนะพริบตาเลยว่าดีขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็
อืม
ดีขึ้นมาแล้วก็ดีขึ้นมาเลยนะ
อืม
ก็ใช้มาตลอดว่า
ครับ
บางคนก็ถามผมทำไมถึงใช้จงอางขาวอะไรเงี้ย
อืมพี่ก็พี่ก็เฮ้ยพี่ก็แปลกเออ
อืม
จงอางขาวนี่เออได้ยินชื่อแต่แต่ทำไมเออทำไมเขาต้องชื่อนี้เออก็จะมาถามในรายการนี่แหละ
ใช่ อ่า แล้วก็มาอีกทีหนึ่งมาเล่นตลกก่อนที่จะมาเล่นตลกไปเล่นตลกก่อนบ่ายคลายเครียด
อืม อ๋อเคยไปเล่นทีวีด้วย
ผมอัดอัดไปแล้วอัดเทปเล่นมี
อ๋อ อืมครับ
on air ไปแล้วคือไปเล่นเล่นนาม อ่าพี่นุ้ยเชิญยิ้ม
ครับ
พี่นุ้ยเชิญยิ้มก็แบบเป็นพี่นั่นแหละที่ที่ที่
ครับ
คอยช่วยเหลือคอยอะไรเขาก็ นำเราไปฝากอ่าอาเป็ดอะอาเป็ดเชิญยิ้ม
อืมครับ
เขาก็เลยถามผมว่าทำไมถึงชื่อนี้
อืม
ก็ผมจะชื่ออะไรดีการเล่นตลกอะจะชื่อต้องชื่อให้มันแบบ
อืม
เขาบอกเอามึงชื่อนี้แหละ
อืม
อาเป็ดก็บอกมึงชื่อนี้แหละ
อืม
จงอางขาวเนี่ยแหละ
อืม
เอาเป็นจงอางขาวก็เลยชื่อจงอางขาว
จงอางขาว
ก็เลยมาเล่นตลกตลกก็ชื่อจงอางขาวมันก็ดีขึ้นมาเลยนะพี่
ใช้ชื่อนี้มากี่ปีแล้วฮะ
โอ้โห หลายปีมากน่าจะน่าจะประมาณ แปดปีนะแปดเก้าปีนะ
โอ้แปดปีแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนมันเป็นจงอางขาวมาแปดเก้าปี
ใช่ใช่ใช่
แล้วในชีวิตเราเปลี่ยนมาในแปดปีนี่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมฮะ
เปลี่ยนเลยก็ ดีขึ้นครับบางทีก็ดีขึ้นเจอเพื่อนฝูงเจอเพื่อนทำงานที่ดีแล้วก็
อืม
การ ประมาอาชีพแล้วก็ดีขึ้นครับดีดีดีกว่าเดิมมันเราดู
อืม ตอนนี้ชื่อเสียงเราก็ดีขึ้นในออนไลน์คนรู้จักเยอะเลย
อ่าใช่ ใช่ครับใช่
คือเห็นหน้าไปนี่
ตอนนี้กลายเป็นคนเรียกจงอางขาวแล้ว
อ่า
จงอางขาวจงอางขาวอ้นจงอางขาวกลายเป็นอย่างนี้แต่นพนันหายไปแล้ว
อ่า เนี่ย แล้วพนันหายไป
หายเลยหายไปพริบตาเลยคือตอนนี้ไม่มีใคร
หายไปจากวงการนั้นเลย
ลืมชื่อนี้ไปเลยคนจะลืมชื่อนี้ไปเลยหายไปเลยในพริบตาเลย
อืม อืม อืมนะนะถือว่าความเปลี่ยนแปลงจากจากความฝันอันนั้นที่เราไม่คิดจะเชื่อ
อ่าใช่ อ่าใช่แต่แต่ถามว่าผมก็พอเปลี่ยนชื่อปั๊บผมก็ย้อนกลับไปที่ศาลนะ
อืมแล้ว ไปไหว้เจ้าแม่ไหม
ไปไหว้ไปไหว้ไปไปไหว้แต่นึกในใจผมว่าจุดธูปอันนี้ความเชื่อนะเป็นความเชื่อผมว่า
ไปไหว้ท่านไหม
จุดธูปบอกว่าอ่า ถ้า ที่แม่มาหาผมเนี่ยอยากให้ผมมีชีวิตดีขึ้นมาเนี่ยที่มาหาเนี่ย
อืม
ให้มันดีขอถ้าเป็นจริงเนี่ย ขอให้แบบปรากฏตัวเห็นโอ้โหเลื้อยออกมาเลยนะ
อืม
เลื้อยมาใต้ศาลนะ
อืม
โอ้โหงูสวยสวยเหลืองสวยเลย คืองูเหลืองสวยแล้วเราคิดใช่แล้วเขาอาจจะให้เราดีขึ้นมาเนี่ย
อืม
ผมก็บางทีก็แวะนะแวะไปบ้างถ้าว่างก็จะแวะไปไหว้อะไรเงี้ย
อืมครับ
ตลอด
นะ
เหมือนเปลี่ยนชีวิตเราไปครับ
ครับบ้านเกิดเมืองนอนเราเป็นคนจังหวัดไหนฮะ
ผม จริงๆอ่ะ พวกญาติพี่น้องเนี่ยอยู่บางหลวงอยู่นครปฐม
อ๋อคนนครปฐม
ใช่เลยเลยชื่อบางหลวงนั่นแหละ
อ๋อบางหลวงอ๋อ
อ่าลูกบางหลวงนั่นแหละ
อืมครับ
แล้วแม่น่ะ ย้ายมาอยู่สมุทรปราการ
ครับ
แบบไปอยู่สมุทรปราการก็เป็นคนสมุทรปราการตั้งแต่เด็กๆมาเลยย้ายตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็มาอยู่สมุทรปราการวีนานาอาก็อยู่สมุทรปราการหมดเลย
อืมครับ อืมปัจจุบันนี้เราก็อยู่สมุทรปราการอืมแถวพระประแดงไหม
ครับ อยู่สมุทรปราการครับอยู่สมุทรปราการ ไม่ไม่ครับคนละฝั่งผมอยู่ทางบางปูนี่
อ๋อบางปูอ๋อสถานสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยทางนั้น
อ่าใช่ใช่ตรงบางปูแถวตาอากาศเลยนะแถวนั้น
อืมครับ
ประมาณนี้
นะฮะแล้วเข้าสู่วงการลิเกตั้งแต่กี่ขวบที่มาเริ่มแสดงเลยกี่ขวบกี่ปี
ผมจริงๆแล้วผมเล่นละครมาก่อน
อืม
เล่นละครตาเนี่ยเป็นละครเป็นลิเกตั้งแต่เด็กๆเพราะแบบ ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม
พอมาตั้งแต่เด็กๆผมก็เล่นละครมาพอเล่นละครเสร็จปุ๊บก็เลื่อนมาเล่นลิเกแล้ว
อืม
เล่นลิเกน่าจะประมาณ แปดเก้าขวบเราเล่นลิเกแล้ว
โอ้เล่นลิเก
แล้วก็มาเป็นระนาดดนตรีไทยมาอยู่บ้านศิษย์ทองหล่อ
คือตีดนตรีไทยเราก็เป็น
ใช่
ระนาดเราก็เป็น
ระนาดก็เป็น
โอ้หลายอย่างนะเนี่ยเป็นหลายอย่าง
แล้วก็ พอเป็นระนาดเสร็จปุ๊บก็ไปเป็นดนตรีไทย มาเล่นดนตรีไทยอยู่บ้านศิษย์ทองหล่ออยู่พระประแดงอะนะแล้วก็มาแข่งรายการพระช่วย
อืม โอ้
ชนะอีก
โห เริ่มมีชื่อเริ่มเริ่ม
อ่ามีชื่อแข่งประชันเปิงมางตอนนั้นก็ชนะ
อืม อืม
ก็ เป็นดนตรีไทยด้วยผสมกันไปน่ะ
ทั้งลิเกด้วยอืมลิเก
จนหลังๆน่ะไปลิเกอย่างเดียวแล้วมาเล่นลิเก
เป็นเป็นดาวตลกแล้วตอนนี้เป็นดาวตลก
อ่าใช่ครับ
เออไม่ไม่ได้เล่นบทโกงเหมือนเดิมแล้ว
ก็เล่นนะถามว่าเล่นไหมมัน บางคนเขาก็ชอบเรามันผมจะบอกว่าลิเกเนี่ยอย่างพ่อแม่เราจะสอนมาตลอดว่า มันเลือกไม่ได้ถ้าเขาให้เราเป็นตัวอะไรเนี่ย
อืม เราต้องเป็นให้ได้
เราต้องเป็นให้ได้
เหมือนดารา
อ่าใช่เขาให้เล่นเล่นโกงบางคนบางคนว่าเล่นไม่ได้มันเหมือนพ่อแม่เราบอกเล่นได้ต้องได้โกงก็ต้องเล่นเจ้าก็ต้องเล่นเขาเขาชอบเราเป็นโจ๊ก
อ่าเขาให้แสดงเป็นโกงก็ต้องเป็นโกงนะ ต้องเป็นให้ได้ อืม อืม
เขาหาเรามาเป็นโจ๊กก็ต้องเล่นโจ๊ก เล่นตลกเล่นอะไร
แต่ที่ชอบเราตอนเป็นโจ๊กฮะเพราะว่าคนจำได้
อ่า บางคนก็ชอบเราผมเป็นโจ๊กบางคนก็ บางบางทีคนที่เคยเห็นผมเล่นโกงเขาก็อยากให้เล่นโกง
อืม
ก็เลยว่าผมเล่นได้ทั้งนั้นแหละแล้วแต่ผมไม่เลือกแล้วแต่จะให้ผมเล่นผมเล่นได้หมดอะไรเงี้ย
อืม บทไหนเราก็เล่นได้
เป็นกลายเป็นเนี้ยโอ้โหเล่นรวมไปหมด
อืมแต่ว่าคนจะจำได้และเด่นที่สุดคือโจ๊กนะ
จ้าใช่
เอออ้นจงอางขาวเนี่ย
หลังๆมาคือ จริงๆก็โจ๊กเนี่ยผมต้องเล่นคณะของน้องคนเดียว
โจ๊ก
ที่คุยกันไว้เลยว่า ลงมาเล่นโจ๊กเนี่ย
คณะไหนนะ
คณะ
บอกได้ไหม
ทุเรียนดำ
อ๋อ
ต้องอ่านทุเรียนดำเนี่ยก็คือจะเป็นโจ๊กคู่กันน้องเป็นพระเอกผมเป็นโจ๊กมันจะคู่ใจกันเนี่ยมันจะรู้กัน
ครับ อืม อ่า อืม
จากไปมามีวันหนึ่ง เล่นกับลูกกบ
อ่า
แล้วเกิดพลิกผันกันยังไงไม่รู้โจ๊กไม่มีเขาก็เลยผมอะ
อืม เป็นโจ๊กตอนนั้นเลย
ช่วยเล่น โอ้โหพอเล่นไปแบบนั้นเลยสายคลองตั้งแต่คลองหนึ่งยัน
อืม
องครักษ์
อืม
มันเหมือนคนมันชอบ
อืม
นะตอนนั้นนะคือโอ้โหมัน เล่นอีกตานี้ตายเลยเก็บชุดเลย
เจ็บชุด
ทุกวันนี้ ชุดเพชรผมผมแฝงอยู่บ้านตลอดเลยไม่เห็นต้องใส่ใส่เลย
อยู่ไม่ได้ใส่เลย
โอ้โหใส่แต่ชุดโจ๊กอย่างเดียวเลยตอนนี้
แล้วชุดนี้ยังใส่ได้ไหมยังครับไหมชุดยังครับอยู่ไหมอืม
ได้แต่ได้แต่ได้แต่ได้เมื่อวานซืนไปเล่นโกงมา
โอ้ไม่ได้โกง
ก็ก็ก็ใส่ได้อยู่ก็ใส่ได้อยู่
จำได้ว่าบทบาทหนึ่งที่พี่ที่ไปอัดไลฟ์สดที่เล่นเป็นบทพระเจ้าอะไรนะ
อ่า
อ่าที่ที่จังหวัดกาญ
อ่า เป็นอลองยา
อ่านั่นแหละอ่าที่ที่เพิ่งเห็นบทบทนั้นนะที่ที่เราที่เราเห็นเคยเห็นเขาปกติ
อ่า อ่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่
ที่บอลที่ไปน้องบอลน่ะคณะน้องบอล
เล่นบัลลังก์ทรราชผมเป็นทรงบดินทร์ตอนนั้นเป็นเจ้านะที่ตายเป็นผีนะ
อ่าบัลลังก์ อืม ที่เห็นน่ะที่ที่ถ่ายมาที่อัดที่อัดวิดีโอมาก็เห็นวันนั้นน่ะ
อ่า อ่า
ที่แต่งชุดเนี่ยโอ้โห
อ่าใช่
แล้วก็แล้วก็งานของธีรวัฒน์พึ่งอำนาจมั้ง
อ่าอ่าใช่ใช่
นะที่อ่าอีกงานหนึ่งที่ที่เห็นแต่งชุดลิเกแบบโอ้เต็มเต็มยศเลย
เนี่ยแล้วแต่เขาจะให้เราเป็นอะไรเราก็เป็นอ่ะ
แต่แต่ระยะหลังๆนี่เห็นแต่ชุดสูทเป็นดาวโจ๊กดาวโจ๊ก
บางคนก็พอวันนี้เห็นเล่นโกง อีกวันหนึ่งไปเป็นตลกอีกแล้ว
น่
คงเออเล่นได้อะไรก็บอกเล่นได้ผมเล่นได้หมดผมไม่เกี่ยงอะไรเงี้ย
แต่คนที่ชอบบทบาทเราตอนเป็นโจ๊กนะตอนนี้
เป็นโจ๊กมันสนุกไงเราเล่น
อ่า
ผมเป็นโจ๊กที่ ผมเป็นคนที่โจ๊กแบบว่าเราเราเล่นสุด ไม่ไม่ไม่เอาขำขำขำสดไม่ใช่อย่างนั้นแบบว่า
ด้นด้นสดเลยไหมหน้าเวทีด้นสดเลยไหม
เราเล่นคือไม่กักเลยอะ เล่นก็เต็มที่เลยคือแบบโอ้โหอยากเล่นเต็มที่ต้องเต็มที่ออกไปหน้าเวทีต้องเต็มที่
อืม อืม
เหมือนอย่างนั้น
แล้วมุกต่างๆเราไปหามาจากไหนเวลามันเล่นแต่ละคณะแต่ละงานแต่ละงานเนี่ยมุกเราคิดสดหรือว่าเราวางแผนไว้
มา หนึ่ง สดด้วยส่วนมากจะจะจะออกไปสดก่อนสดหน้าเวทีอะไรเงี้ยพอมันจะมีช่วงจังหวะที่บางอย่างเราก็จำมาไว้ในสมองมาเลยว่าอย่างคาเฟ่มุกคาเฟ่อย่างเงี้ยตลกที่เราเคยแบบเคยจำ
อืม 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 อืม
พวกพี่นุ้ยมาจำ
อืม
แต่ละคนมาแล้วก็เก็บไว้ก่อนวันไหนถ้ามีช่องว่างเล่นได้เราก็ให้เล่นแต่ถ้าเราสดได้หน้าเวทีก็สดไปก่อน
อ๋อ อืม แต่แต่เห็นบางทีเห็นเห็นสดหน้าเวทีนะ ด้นสดเนี่ย
อ่าโดนสด
ด้นสดหน้าหน้าเวที
แต่ส่วนมากจะจะจะสดส่วนมากนะ
แซวหน้าเวที
จะสดเยอะๆแล้วฝากช่องพิมาย Channel ด้วยนะครับนะ
อ่านะครับมันอ่าช่องนี้เป็นอ่าคลิปนี้เป็นแบบสัมภาษณ์เรียลลิตี้เพราะปกติปกติก็จะเห็นอ้นหน้าเวทีอาจจะ
สัมภาษณ์เร็วๆเลย